ค่ะซ้ายหัน
ครับ
โอเค แขนข้างซ้ายยกขึ้นมาตั้งฉากกับตัวเองค่ะมาข้างขวาแนบชิดข้างลำตัว กำหลวมหลวมเอ้ยแบบนี้แบบนี้ เออเอาทำเอาทำเอาที่เราเข้าใจแหละเอาที่เราเข้าใจ กำหลวมหลวม ขนาดซอแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนสังเกตดู ซอแต่ละคนมันสิบอกคือกันแล้วแต่ผู้ใดถนัดไผถนัดมันเด้ แล้วแต่ความถนัดค่ะมันบอกคือกัน
เออ
อันนี้ก็ค่ะ คนหนูกันแล้วแต่ โอ้ย ผู้เบาข่อยแล้วคือเฮ็ดเฮ็ดบ่แมทกันกับข่อยแท้
โอ้ย
เอา
ข่อยเอาขึ้น
ของข่อยมันซ้ำนิ้วก้อยข่อยก็เฮ็ดนิ้วก้อยออกมาจั่งซี้ตัวเนาะ ปาดของเจ้าคือใหญ่แต่มันสิบ่ซ้ำแง่เข็มลงสางติ
เอา เจว่าจังไหนมันถนัดแบบนี้เนาะ
โอ้ย มันสิบ่คือซ้ำลมบวบคุ้ยนี่บ่เนาะ
พี่ก็ว่าคักเนาะจ้า
โอ้ย
เอาเดี๋ยวจะพาทุกท่านสีซอค่ะ
นอ
คนคอยท่าเขาหลงมนเด้อพี่คนคอยท่าเขาหลงมนเด้อพี่แค่ยังไงเบิดอีกก็ซออายส่งมาเบิดยังว่าอาโดดนานจะงักสั่งบ่เป็นคือลมและพวกนักซอเจ้าสาวในบ้านเขาตือกันนอพี่สาวในบ้านเขาตือกันนอพี่สองคุณสองปีก็ซออายบ่ดังหรือใจตั้งใจเปลี่ยนให้หันยานบ่เป็นอันกินพวกนักซออายลงมัดใจนอที่